สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านด้วย เราก็กลับมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำครึ่งเดือนแรกกันเลย คือตั้งแต่วันที่หนึ่ง จนถึงวันที่สิบห้าตุลาคมนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามารับชมรับฟังไว้เป็นเพียงแนวทางในการวางแผนชีวิตนะคะ ให้ท่านได้ประโยชน์จากการที่ฟัง และที่สำคัญคือการพยากรณ์เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เจาะจงลงไปว่าเป็นดวงชะตาของท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ และอาจารย์ต้องขอขอบคุณนะทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาเลย ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์พลังงานดีๆที่มีให้กันการกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาเนี่ยเริ่มเปิดทางนะ แถมจะมีผู้คนนิยมชมชอบท่านด้วย เรียกว่าถ้าหากชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยได้เดินทาง ได้ออกสังคมนะคะ หรือออกสื่อโซเชียลนะ นับว่าดีเลยนะ ถือว่าดีการไลฟ์ส่งไลฟ์สดเนี่ยทำได้เลย นอกจากจะมีคนมานิยมชมชอบแล้วนะคะ ยังจะได้รับโอกาสที่ดีนะจากคนในสังคมหรือคนรอบข้างของท่านด้วย ประกอบกับดาวพระพฤหัสบดีอย่างที่อาจารย์บอกทุกครั้งเลยนะคะ ดาวพฤหัสบดีเนี้ยเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่นะคะ ให้คุณกับชาวลัคนาราศีกรกฎด้วย ได้ส่งกระแสฤทธิโยคนะถึงจุดเกิดของท่านในภพตนุ ตนุแปลว่าตัวตนของชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเอง ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือทำอะไรติดขัดอยู่นะ ให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีด้วย แถมดาวพระพฤหัสบดีนะคะ ยังเป็นหัวหน้าดาวดี หัวหน้าฝ่ายดี ฝ่ายเทวดาที่ดี โคจรอยู่ในภพสุภะ ภพสุภะก็คือภพที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความเจริญก้าวหน้า เกี่ยวกับเรื่องของบุญวาสนา ผลบุญที่ได้ทำได้สร้าง แม้ว่าดาวพระพฤหัสบดีจะโคจรวิกลคติ คือเดินถอยหลังพักองศานั่นเอง แต่โคจรอยู่ในบ้านของท่าน ทำให้ท่านก็คงมีความเข้มแข็งอยู่ ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยที่ทำคุณงามความดี ที่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ที่ต่อสู้ดิ้นรนฟันฝ่ามาจนถึงบัดนี้ ผลดีหรือผลของการกระทำของท่านจะส่งผลทันตาในช่วงนี้ด้วย แม้จะเจออิทธิพลร้ายจากอุปสรรคปัญหาศัตรู ก็จะบรรเทาความร้ายต่างๆลงไปได้ เรียกว่าดวงชะตาแคล้วคลาดนะคะ แต่ก็ยังหนีไม่พ้นปัญหาที่มาจากเพศตรงข้าม หรือหุ้นส่วน หรือหากใครที่มีคู่กรณีแล้วมีปัญหากันเนี่ย ก็จะยืดเยื้อเรื้อรังไม่จบสิ้นง่ายๆ เพราะฉะนั้นเรื่องของการมีหุ้นส่วนก็ต้องดูดีๆ และที่สำคัญคือชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยไม่ควรมีคู่กรณีอย่างเด็ดขาดด้วยนะคะ ทางด้านการเงิน ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีเด่นเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ตามวาสนาของแต่ละท่านด้วย หากท่านได้ผูกดวง วางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทย โดยใช้วันเกิด เดือนเกิด ปีเกิด เวลาเกิด แล้วจังหวัดเกิด ได้ลัคนาสถิตราศีกรกฎ คำพยากรณ์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทุกคลิปเลยนะคะ จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ด้านการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย คือดาวพระอาทิตย์นะ ยังโคจรอยู่ในภพสหัชชะ ทับกับดาวพระศุกร์ได้คู่สมพลด้วย คู่สมพลคือคู่ที่มีกำลังนะคะ และเป็นดาวโชคลาภอีกต่างหาก แถมได้รับกระแสจากดาวพระพฤหัสบดี ส่งกระแสมาถึงแบบนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะหาเงินได้ค่อนข้างดีค่อนข้างคล่องตัว มีคนสนับสนุนส่งเสริมเรื่องของการเงินของท่าน และการเงินรายได้ส่วนใหญ่จะมาจากการพูด การติดต่อการเจรจา หรือการประสานงานนะคะ หรือการเดินทางนะคะ เช่นพวกเซลล์ ตัวแทนนายหน้า แถมชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเดินทางด้วย ในวันที่สามนะคะ ตุลาคม ดาวพระอังคารจะโคจรเข้าภพวินาศ ตามมาด้วยดาวพระพุธนะ จะโคจรเข้าภพสหัชชะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุดด้วย ทับกับดาวพระศุกร์ได้คู่ธาตุน้ำ ทับกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่วิชาการด้วย ทำให้ระยะนี้นะเหมาะแก่การพูด การเจรจาเรื่องของการเงิน หากท่านใดมีลูกหนี้นะคะ ก็ลองทวงถามดูมีเกณฑ์จะได้รับการชดใช้ หรือผ่อนปลนหนี้สินเข้ามาด้วย จะทำเรื่องขอสินเชื่อ ไฟแนนซ์วงเงินหรือยื่นกู้เนี่ย ก็ถือเป็นจังหวัดที่ทำได้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยจะรู้จักการวางแผนบริหารจัดการในเรื่องของการเงินค่อนข้างดี และมองกันไกลด้วย ทางด้านพ่อค้าแม่ค้าหรืออาชีพที่ค้าขายหรือใครที่ต้องมีการติดต่อกับลูกค้าเนี่ย ก็จะดีเด่นคึกคักมากนะคะ ท่านจะได้เจอลูกค้าที่ดีเข้ามานะ ลูกค้าที่เคยห่างหายหายหน้าหายตาไป อาจจะกลับมานะท่านลองทักทายไปดูก็ได้นะคะในวันที่สี่ตุลาคมดาวพระเกตจะโคจรเข้าพบอริกับดวงชะตาของท่านระยะนี้นะชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระวังอุปสรรคปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นอีกนะหากท่านไม่ระมัดระวังตัวแต่ถ้าท่านระมัดระวังตัวดีมีบทเรียนแล้วเนี่ยปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นมันก็จะเบาลงหรือแทบไม่เกิดเลยก็ได้แต่ถึงอย่างไรช่วงนี้นับว่าเป็นช่วงที่ดีเด่นในเรื่องของรายได้โชคลาภชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะควรจะลุยและเดินหน้าอย่ามัวแต่รอหรือไม่คิดจะทำอะไรเลยรอรอรออย่างเดียวเนี่ยเงินไม่มาหาท่านนะคะเพราะฉะนั้นท่านต้องรู้จังหวะชีวิตแล้วว่าท่านควรจะเดินหน้าลุยตอนนี้ก็ต้องเดินหน้าอย่าอยู่เฉยๆมันก็จะไม่ได้เมื่อท่านรู้จังหวะแบบนี้ท่านต้องรีบตักตวงอย่าให้เสียโอกาสและความวุ่นวายเรื่องของการเงินทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเบาลงส่วนทางด้านรายจ่ายก็มีนะคะเพราะท่านเองเนี่ยแหละนะใช้เงินไปตามอารมณ์ใช้เงินไปตามกิเลสอาจจะใช้จ่ายไปกับเรื่องของสังคมนะหรือการเดินทางท่องเที่ยวนะคะหรือการใช้จ่ายไปกับความอยากได้ของตัวเองมากเกินไปนะที่สำคัญคืออาจจะมีบริวารนะคะเข้ามาเบียดเบียนบ้างนะคะในเรื่องของการเงินในเรื่องของการที่คุณจะใช้จ่ายนะคะในการเดินทางสังคมท่องเที่ยวหรือใช้จ่ายไปกับเรื่องของตัวเองความอยากมีอยากได้เนี่ยอาจารย์ไม่ได้บ่นนะอาจารย์ไม่ได้ห้ามนะคะขอให้ทุกท่านเนี่ยก็วางแผนการเงินให้ดีก็แล้วกันแต่หากจะซื้อของนะคะก็ต้องดูดีๆนิดนึงดูร้านที่มีเครดิตดีๆเพราะท่านมีเกณฑ์ได้ของไม่ตรงปกด้วยได้ของมีตำหนิด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้อาจารย์ขอเตือนนิดนึงเนาะทางด้านการงานนะคะในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยต้องวางแผนในเรื่องของการงานให้ดีเลยนะคะเพราะงานที่เข้ามาในช่วงนี้จะมีความวุ่นวายหรืออาจจะมีเหตุจุกจิกเข้ามาให้ท่านต้องแก้ไขหรือรับผิดชอบแม้ว่างานในช่วงนี้จะดูไม่ได้เหนื่อยหนักนะคะแต่หากท่านทำผิดหรือมาทำไม่ถูกต้องเนี่ยหรือจัดระเบียบความสำคัญของงานผิดนะคะท่านอาจจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเพ่งเล็งหรืออาจจะถูกตรวจสอบได้บางท่านก็อาจจะเจอหน่วยงานราชการนะคะแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนท่านดูความถูกต้องดูนู่นดูนี่ดูนั่นนะคะหรืองานนั้นต้องไปติดต่อหน่วยงานราชการเป็นส่วนใหญ่ด้วยแล้วมีปัญหาจุกจิกจุกจิกยุ่งยากเกิดขึ้นคืออาจจะมีขั้นตอนเยอะหน่อยกว่าจะอนุมัติหรือต้องรอนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ทำให้มันถูกต้องแล้วกันแต่ลักษณะงานที่ถูกโฉลกในช่วงนี้นะจะเป็นงานที่ต้องมีการเดินทาง นะงานแก้ปัญหา งานที่ทำกับบริษัทต่างชาติ งานเบื้องหลังงานออนไลน์ งานไม่ออกหน้า งานที่มีการแบบไม่มีหน้าร้านแต่ส่ง Delivery อะไรแบบนี้นะถือว่าดี ความยุ่งยากทั้งหลายมันจะลดลง ทางด้านเจ้าของกิจการอาจารย์ต้องบอกว่าระวังจะเจอเรื่องจุกจิกกับบริวารลูกจ้างของท่าน ด้วยเรื่องของอาจจะมาขอเบิกเงินก่อนอะไรทำนองนี้นะคะ เป็นต้น ทางด้านสุขภาพดูแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรน่าเป็นห่วงนักนะ แต่ท่านก็อย่าประมาทในเรื่องของฟืนไฟ ความร้อนโดยเฉพาะในที่ทำงานของท่าน ในเรื่องของความรักคนโสดเนี่ย เป็นโอกาสที่อาจจะได้พบเจอคนถูกใจเข้ามาด้วย อาจจะมาจากการเดินทางนะคะ หรือมีพ่อสื่อแม่ชักนักชักนำมาให้ หรืออาจจะเป็นคนในสังคมของท่านนั่นเอง ทางด้านคนที่มีคู่แล้วปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปในทางที่ดี หากเคยมีปัญหากันจะกลับมาเคลียร์ใจกันได้ แต่บุตรบริวารของท่านจะมาเบียดเบียนด้วยเรื่องของการเงิน หรือมีค่าใช้จ่ายจุกจิกกับบริวารของท่านด้วยในช่วงนี้ก็จะมีเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะนำคำพยากรณ์ของอาจารย์ไปวางแผนให้ดีนะคะ อะไรที่มันดีก็เก็บเกี่ยวไป อะไรที่ไม่ดีก็หลบหลีกไปจะได้ไม่เกิดปัญหาขึ้น และอาจารย์ก็ยังทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยู ที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมปี หกห้า นี้ และจะอยู่กับพวกเราแบบนี้นะคะ ไป เจ็ด ปีข้างหน้าเลยนะ และการรับมือกับดาวพระราหูด้วยนะคะ ที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาปี หกห้า และจะอยู่กับพวกเราแบบนี้นะคะ ไปอีกจนถึงตุลาปี หกหก เลยนะคะ หากท่านไหนที่อยากจะวางแผนระยะยาวเลยนะ ให้มันรัดกุมมากยิ่งขึ้น สามารถก็ไปคลิกรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หากท่านไหนอยากจะพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ก็สามารถติดต่อมาทางลิงก์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ อาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยอยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปสวัสดีค่ะ